ความกังวลเศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอย กดดันภาพการลงทุนตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลง แต่หนึ่งตลาดที่กลับเฉิดฉายได้คือหุ้นจีนแดนมังกรค่ะ ที่ปรับตัวขึ้นรับความเชื่อมั่นที่ฟื้นคืนนั่นเอง คำถามที่นักลงทุนคงสงสัยคือแล้วเดือนกรกฎาคมล่ะตลาดหุ้นจีนยังจะฟื้นตัวต่อได้หรือไม่ ภาพการลงทุนจะดีขึ้นได้ไหมในเดือนนี้ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมไปพร้อมๆกันกับรายการปรับพอร์ตประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักลงทุนทุกท่านสู่รายการปรับพอร์ตประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่เราจะมาบอกกับนักลงทุนทุกท่านให้รู้กันไปเลยว่าอะไรควรเพิ่มอะไรควรลดกันแน่ในเดือนนี้ รวมถึงมุมมองการลงทุนนะคะ ที่ทาง เอส ซี บี เอส มีต่อสภาวะตลาดที่กำลังผันผวนอยู่แบบนี้ด้วยค่ะก็ผ่านมาแล้วครึ่งปีนะคะ สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นับตั้งแต่เปิดปีมามรสุมความผันผวนต่างถาโถมเข้าตลาดสินทรัพย์เสี่ยงอย่างไม่หยุดหย่อน ทั้งหุ้นไทยเอง หุ้นต่างประเทศ ตราสารหนี้ หรือแม้แต่ Digital Asset ต่างปรับตัวลงค่ะ เล่นเอานักลงทุนนะคะ ถึงกับเกิดความท้อกุมขมับกันเลยทีเดียว ปัจจัยสำคัญนะคะที่เข้ามาในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาและทำให้ตลาดนะคะเกิดความกังวลก็คือโอกาสการเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐที่สูงขึ้นค่ะ หลังการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นโยบายการเงินของสหรัฐ เฟดประกาศขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ถึง เจ็ดสิบห้า เบสิกพอยต์ หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งเกินกว่าที่ตลาดและเฟดนะคะ ประเมินไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ว่าจะขึ้นเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ด้านสาเหตุนะคะที่ทำให้เฟดหันมาแสดงท่าทีเพิ่มการเข้มงวดนโยบายมากขึ้น และตลาดเปลี่ยนมุมมองคือการที่เงินเฟ้อของสหรัฐค่ะ ในเดือนพฤษภาคมกลับมาเร่งตัวอีกครั้ง และทำนิวไฮในรอบ สี่สิบ ปีค่ะ ที่ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าจุดสูงสุดเดิมนะคะ ที่เคยทำไว้ในเดือนเมษายนอีกด้วยที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะทุกท่าน เช่นเดิมค่ะ เราขอเริ่มต้นรีวิวผลตอบแทน Month to Date เดือนมิถุนายนนะคะ สิ้นสุด ยี่สิบแปด มิถุนายนกันเลยดีกว่าค่ะผลตอบแทนรายสินทรัพย์นะคะ และรายประเทศค่ะ ยังคงปรับตัวลงในเดือนที่แล้วนะคะ โดยเฉพาะหุ้นสหรัฐที่ในช่วงครึ่งแรกของเดือนค่ะ ปรับตัวลงมาอย่างหนัก แต่ก็สามารถนะคะที่จะฟื้นตัวได้ในช่วง สอง สัปดาห์สุดท้าย หลังตลาดนะคะ รับรู้ข่าวร้ายไปมากพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ และมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้น ถ้าชะลอตัวลงเร็วก็อาจจะเป็นเหตุนะคะ ให้เฟดเนี่ยชะลอท่าทีการเข้มงวดนโยบายตามไปด้วยค่ะ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะ ปรับตัวลงถึง ลบ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นำโดยหุ้นกลุ่มวัฏจักรที่ปรับตัวลงหนักที่สุดนะคะ ซึ่งอยู่ในหุ้นกลุ่มคุณค่าหรือ Value Stock ได้แก่หุ้นกลุ่มพลังงาน หุ้นกลุ่มวัตถุดิบ และหุ้นกลุ่มการเงินค่ะ ในขณะที่หุ้นกลุ่มเติบโตสูงหรือ Growth Stock นะคะ เริ่มลดระดับความรุนแรงของการปรับตัวลงในเดือนนี้ หลังถูกเทขายอย่างหนักไปแล้วค่ะ ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ทางทีมนักวิเคราะห์การลงทุนของ เอส ซี บี เอส นะคะ สังเกตเห็นข้อมูลการปรับลดคาดการณ์กำไรในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี เริ่มที่จะทรงตัวขึ้นในเดือนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งอาจตีความได้ส่วนหนึ่งว่าระดับราคาหุ้นกลุ่มเติบโตอาจรับรู้ปัจจัยเชิงลบไปมากแล้ว แต่เวลาของการกลับตัวนั้นนะคะ ยังคงเป็นคำถามที่ณเวลานี้อาจยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนค่ะ จนกว่าเราค่ะจะเห็นเงินเฟ้อสหรัฐนั้นเริ่มชะลอตัวลงจริงๆ และเฟดขึ้นดอกเบี้ยตามแผนโดยต้องไม่ขึ้นเร็วกว่าคาดด้วยนะคะ ทางด้านหุ้นยุโรปบ้างค่ะ ร่วงหนักไม่แพ้หุ้นสหรัฐเลย โดยสต็อก หกร้อย ปรับตัวลงถึง ลบ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางความกังวลธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี นะคะ หันมาปรับท่าทีเข้มงวดนโยบายมากขึ้น และปรับคาดการเงินเฟ้อยูโรโซนนะคะ ขึ้นถึง หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายเงินเฟ้อที่ อี ซี บี วางไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ หลายเท่าเลยทีเดียวค่ะ มาดูที่ฝั่งผลตอบแทนของเอเชียรวมญี่ปุ่นบ้างนะคะ ผลกระทบเชิงลบจากประเทศพัฒนาแล้วค่ะ ส่งผลมาถึงตลาดบ้านเราเช่นกันนะคะ แต่ผลนั้นก็น้อยกว่ามากเลยค่ะ โดยตลาดหุ้นบ้านเรานะคะ ปรับตัวลงอยู่ที่ ลบ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับ เซ็ต Index ค่ะ ส่วนหุ้นญี่ปุ่นนั้น ดัชนี โทปิกส์ ปรับตัวลงเหลือแค่ ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเทียบกับหลายเดือนที่ผ่านมาเรียกได้ว่าครั้งนี้เบามากเลยนะคะ ที่เป็นเช่นนั้นนะคะ ก็เพราะรัฐบาลญี่ปุ่นค่ะ ประกาศเปิดรับนักท่องเที่ยวกลุ่มทดลองนะคะ ให้มีผลตั้งแต่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ก็ช่วยสร้างบรรยากาศดีๆให้กับตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะคะ และสำหรับสาวกตลาดหุ้นเวียดนามบ้างอาจดูเศร้าใจในเดือนมิถุนายนค่ะ เพราะดัชนี วี เอ็น Index นั้นลงหนักกว่าภาพรวมตลาดเอเชียนะคะ โดยปรับตัวลงถึง ลบ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะรับปัจจัยเฉพาะตัวนะคะ จากการที่นักลงทุนนั้นเทขายทำกำไรหลังราคารีบาวขึ้นมามากค่ะ ทีนี้นะคะมาในส่วนของตลาดหุ้นไฮไลท์กันบ้างค่ะ นั่นคือตลาดหุ้นจีนแดนมังกรที่พลิกกลับมาบวกเขียวสดใส โดยผลตอบแทน Month to Date นะคะ ปรับตัวขึ้นถึง แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งหากนับตั้งแต่จุดต่ำสุดในช่วงปลายเดือนเมษายนนะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ย ดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ China ปรับตัวขึ้นแล้วถึง ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนดัชนีหุ้นจีน A-Share หรือ ซี เอส ไอ สามร้อย นะคะ ปรับตัวขึ้นไป สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ใกล้กับเข้าสู่เขตแดนภาวะตลาดกระทิงเข้าไปทุกที สะท้อนถึงบรรยากาศของนักลงทุนที่กล้าเสี่ยงมากขึ้นนั่นเองค่ะ สาเหตุสำคัญนะคะที่ทำให้ตลาดหุ้นจีนนั้นกลับมาพลิกฟื้นและทะยานขึ้นอย่างแข็งแกร่งในเดือนมิถุนายน เกิดจากการที่ภาครัฐบาลจีนค่ะ หันมายุติมาตรการล็อกดาวน์และผ่อนคลายนโยบายมากขึ้น ทั้งการอัดฉีดเม็ดเงินนะคะ เข้าโครงสร้างพื้นฐานและการผ่อนคลายกฎระเบียบเชื่อว่าหลายๆคนนะคะที่ดูรายการนี้อยู่อาจจะได้เห็นข่าวผ่านๆตากันไปบ้าง ที่จีนนะคะอนุมัติปล่อยเกมใหม่ออกมามากขึ้น หรือแม้แต่หยิบแอนท์กรุ๊ปที่เคยหยุดชะงักการ ไอ พี โอ กลับมาสู่โต๊ะการพูดคุยกันแล้วค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะล้วนเป็นแรงผลักดันสำคัญค่ะ ที่ทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนจีน และนักลงทุนต่างชาติพลิกกลับมาฟื้นอีกครั้งค่ะ มาต่อกันที่ผลตอบแทนรายกลุ่มอุตสาหกรรมบ้างค่ะ เฮ้อ ไม่มีเขียวสักกลุ่มอุตสาหกรรมเลยนะคะ ดูแบบนี้ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะเราใช้ดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World รายกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีสัดส่วนของหุ้นสหรัฐค่อนข้างสูงค่ะ เพื่อวัดผลตอบแทนในมิตินี้ จึงทำให้ภาพรวมของกลุ่มอุตสาหกรรมดูปรับตัวลงในทุก sector นั่นเองค่ะสำหรับกราฟผลตอบแทนนี้นะคะ เราขอโฟกัสไปที่กลุ่มพลังงานค่ะ ซึ่งเคยเป็นแชมป์ผลตอบแทนสูงสุดในหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ แต่สำหรับเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ต้องยอมยกธงขาวกันเลยทีเดียว เพราะถูกเทขายอย่างหนักหน่วงจากความกังวลเศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัว หวั่นกระทบการบริโภคนะคะ โดยหุ้นกลุ่มพลังงานนั้นปรับตัวลงถึงลบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะท่ามกลางความผันผวนที่ยังคงอยู่ในระดับสูงกับเรานะคะ จึงทำให้หุ้นกลุ่มที่ยังคง outperform ต่อได้ในเดือนมิถุนายน คือหุ้นกลุ่ม Defensive ค่ะ ได้แก่กลุ่มสุขภาพ กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคที่ปรับตัวลงราวแค่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในเดือนนี้นะคะ เมื่อเทียบกับ เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World ที่ปรับตัวลงถึง ลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรามาในส่วนของผลตอบแทนพอร์ตแนะนำกองทุนรวมและ อี ที เอฟ กันบ้างนะคะ ว่าเป็นอย่างไรในเดือนมิถุนายน และตั้งแต่แนะนำกันมาพอร์ตนี้ยังพอสู้ไหวอยู่หรือเปล่า แล้วขอรีวิวผลตอบแทนพอร์ตแนะนำกองทุนรวมกันก่อนนะคะ ผลตอบแทน Month to Date เดือนมิถุนายนสิ้นสุด ยี่สิบแปด มิถุนายนค่ะ ติดลบอยู่ที่ ลบ สามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเทียบกับดัชนีอ้างอิง เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World ที่ลงไปหนักถึง ลบ เจ็ดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะทีนี้เฟิร์สขอย้อนไปในรายการปรับพอร์ตมิถุนายนกันหน่อยนะคะ ในเดือนนั้นค่ะ เราได้ประเมินไว้ว่าราคาหุ้นน่าจะ rebound ได้ในระยะสั้น แต่ผลก็คือผิดคาดนะคะ เพราะว่าหุ้นจริงๆแล้วเพิ่งจะกลับมา rebound ได้ในช่วง สอง สัปดาห์สุดท้ายของเดือนเองค่ะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ดีค่ะ ด้วยสัดส่วนการลงทุนที่มีเงินสดสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ช่วยลดความผันผวนให้แก่พอร์ตเราได้มากทีเดียวค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน เราจึงไม่ได้เลือกปรับพอร์ตใดๆ และแอบกระซิบบอกก่อนด้วยนะคะว่าในช่วงท้ายๆคลิปสำหรับการปรับพอร์ตกรกฎาคมนี้มีแน่ๆค่ะสำหรับตาราง Performance Attribution ซึ่งแสดงผลตอบแทนของแต่ละกองทุน ค่าเหล่านี้เป็นการคำนวณโดยนำผลตอบแทนกองทุนคูณกับสัดส่วนที่ลงทุนค่ะ เพื่อดูว่าแต่ละกองทุนในสัดส่วนที่ต่างๆกัน ให้ผลตอบแทนแก่พอร์ตในเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่กันบ้าง ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่ากองทุนที่สามารถสร้างผลตอบแทนเป็นบวกให้แก่พอร์ตมี สอง กองด้วยกันค่ะ ได้แก่กองทุน B Shiny อี คิว จากบลจ.บัวหลวงที่ลงทุนในหุ้นจีน All China ค่ะและ เอ เอส พี D Plus นะคะ จากบลจ. Asset Plus ค่ะ ที่เป็นกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้น ส่วนกองทุนที่สร้างผลตอบแทนเป็นลบให้แก่พอร์ตมากที่สุดคือ กองทุน เอส ซี บี พี จี เอฟ จากบลจ.ไทยพาณิชย์ค่ะ เนื่องจากว่าน้ำหนัก สองในสาม ของพอร์ตนะคะ อยู่ในหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานและวัตถุดิบ ซึ่ง สอง กลุ่มนี้ปรับตัวลงหนักสุดเลยค่ะ ในเดือนมิถุนายน ถัดมาค่ะสำหรับพอร์ตแนะนำกองทุน อี ที เอฟ กันบ้างนะคะ ผลตอบแทน Month to Date เดือนมิถุนายนสิ้นสุด ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาติดลบอยู่แค่ลบ สามจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เทียบกับดัชนีอ้างอิง เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World ที่ลบ เจ็ดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยกองทุนที่สามารถสร้างผลตอบแทนเป็นบวกให้แก่พอร์ตแนะนำของเราคือ กองทุน อี ที เอฟ หุ้นจีนค่ะ ที่ชื่อ เอ็ม ซี เอช ไอ โดยให้ผลตอบแทนเป็นบวกกับพอร์ตแนะนำของเราอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนกองทุนที่ฉุดผลการดำเนินงานของพอร์ตแนะนำมากที่สุด คือกองทุน อี ที เอฟ ที่ชื่อ วี ที ค่ะ ซึ่งลงทุนในหุ้นโลกขนาดใหญ่นะคะ ในช่วง สอง สัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนก็ลงไปค่อนข้างหนักเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าผลตอบแทนก็สามารถฟื้นคืนมาได้ในช่วง สอง สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะคะ ทำให้ภาพรวมนั้นฉุดผลตอบแทนของพอร์ตแนะนำอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยภาพรวมแล้วนับตั้งแต่จัดตั้งพอร์ตแนะนำมาทั้งพอร์ตกองทุนรวมและพอร์ตกองทุน อี ที เอฟ นะคะ ยังคงดูติดลบอยู่ณปัจจุบันค่ะ แต่ก็เรียกได้ว่าผ่านความผันผวนมาได้แบบไม่หนักเกินไปจนเกินรับไหวค่ะ มาถึงส่วนสำคัญนะคะ มุมมองการลงทุนและการปรับพอร์ตในเดือนกรกฎาคมว่าเราจะเพิ่มหรือลดอะไรบ้าง สำหรับมุมมองการลงทุนในเดือนกรกฎาคมนี้ เรามองว่าความผันผวนนะคะ จะยังคงอยู่ในระดับสูงต่อไป จากการที่นักลงทุนเฝ้าติดตามตัวเลขเงินเฟ้อว่าจะออกมาสูงต่อหรือไม่ ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นนะคะ ก็จะเป็นผลให้การประชุมนโยบายการเงินสหรัฐ หรือ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ เฟดนั้นมีโอกาสที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยถึง เจ็ดสิบห้า เบสิสพอยต์ ซึ่งหากเทียบกับมุมมองตลาดตอนนี้ที่ยังเชื่อว่าอาจจะขึ้นเพียง ห้าสิบ เบสิสพอยต์ เท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ แปลว่าหากขึ้นดอกเบี้ยแรงกว่าคาด ก็อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ทางลบนะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐจึงยังดูมีความเสี่ยงขาลงอยู่ค่ะ อย่างไรก็ดีค่ะ ท่ามกลางความไม่แน่นอนนะคะ เรามองว่าบรรยากาศการลงทุนดีๆ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้เช่นกัน จากการที่ความเชื่อมั่นในตลาดหุ้นจีนนะคะ ฟื้นคืน โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับสหรัฐแล้ว การดำเนินนโยบายการเงินของทั้งสองประเทศมีความแตกต่างกันอย่างมากค่ะ เป็น policy divergence เลยนะคะ ก็คือสหรัฐนั้นขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ในขณะที่จีนกลับลดดอกเบี้ยสวนทางเงินเฟ้อในจีนค่ะ ก็ยังไม่เป็นปัญหาอีกด้วยนะคะ ซึ่งเงินทุนต่างชาติอาจวิ่งเข้าหาประเทศที่เงินเฟ้อยังไม่สูงมาก เพื่อลดความเสี่ยงจากนโยบายการเงินที่เข้มงวดค่ะ เห็นอย่างนี้ก็มาลงล็อกที่จีนนะคะ ทีมการลงทุนของเราค่ะ จึงค่อนข้างชอบหุ้นจีนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวในเวลานี้ และสำหรับหุ้นกลุ่มเติบโตสูงหรือ Growth Stock นะคะ เราเริ่มมีมุมมองการลงทุนที่ดีขึ้นกับหุ้นกลุ่มนี้ค่ะ เพราะราคาที่ถูกลงมามากและมีแนวโน้มการเติบโตระยะยาวที่ยังดีอยู่ ดังนั้นในเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเลยนะคะ เราขอเฝ้าระวังสำหรับหุ้นกลุ่มนี้ว่าจะเหมาะสมแก่การกลับเข้าลงทุนเมื่อใด ซึ่งเราคาดว่าจุดต่ำสุดสำหรับหุ้นกลุ่ม Growth Stock นะคะ อาจเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสสามของปี และน่าจะฟื้นตัวได้อีกครั้งในช่วงไตรมาสสี่เป็นต้นไประยะนี้เราก็อยู่ในโหมดเฝ้าระวังกันไปก่อนนะคะ ส่วนทางด้านมุมมองต่อสินค้าโภคภัณฑ์อย่างน้ำมันบ้างค่ะ ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็น The King อย่างมากในช่วงที่ผ่านมาเลย ทางทีมนักวิเคราะห์ของ เอส ซี บี เอส ของเรานะคะ มองว่าระดับราคาน้ำมันอาจไม่ได้มีอัพไซด์เหลืออีกมากเท่าใดนัก แต่ความเสี่ยงขาลงก็ไม่ได้มีเยอะเช่นกันนะคะ โดยรวมยังคาดว่าระดับราคาของน้ำมันอาจจะยังแกว่งตัวอยู่แถวระดับปัจจุบันต่อไป ซึ่งถือว่ายังสูงอยู่นะคะ สำหรับราคาน้ำมันที่เกิน หนึ่งร้อย เหรียญต่อบาร์เรลค่ะ ดังนั้นนะคะ ต้นทุนพลังงานที่สูงขึ้นนี้ก็อาจจะไปกระทบกับหลายๆภาคส่วน รวมถึงธุรกิจนะคะ ที่ต้องใช้น้ำมันอย่างมาก อย่างเช่นสายการบินค่ะ ซึ่งอยู่ในหุ้นกลุ่มเปิดเมืองและการท่องเที่ยว จึงทำให้เรานะคะ เลือกที่จะปรับลดมุมมองสำหรับหุ้นกลุ่มนี้ลงในเดือนกรกฎาคม แต่สำหรับทีมการลงทุนเปิดเมืองนั้น เรายังเชื่อว่าภาพระยะยาวเชิงบวกยังไม่หายไปไหนนะคะ แต่จังหวะเวลาอาจต้องรอไปก่อนจนกว่าจะเห็นการเปิดประเทศของจีนค่ะจากเหตุผลข้างต้นที่กล่าวไปนะคะ จึงทำให้เราตัดสินใจคัดลอสสำหรับกองทุน เอส ซี บี Travel ซึ่งมี ที เอฟ ที่ชื่อ เจ็ต ลงทุนในหุ้นสายการบินเป็นส่วนผสมของพอร์ตอยู่ ในส่วนนี้นะคะ เราขอเปลี่ยนไปไว้ในส่วนของสภาพคล่อง เอ เอส พี ดี Plus แทน เพื่อหาโอกาสจากการลงทุนในระยะข้างหน้าค่ะ สำหรับหุ้นจีนกองทุน บี Shiny อี คิว นะคะ เราขอคงสัดส่วนปัจจุบันไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนจากการที่ราคานั้นปรับตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งมีโอกาสที่จะถูกขายทำกำไรในระยะสั้นนะคะ แต่โดยมุมมองของทีมแล้วภาพปัจจัยสนับสนุนโดดเด่นหนุนการไปต่อสำหรับหุ้นจีนค่ะ ทางทีมจัดสรรการลงทุนนะคะ กำลังอยู่ระหว่างพิจารณาเพิ่มสัดส่วนหุ้นจีน ซึ่งถ้ามีอัปเดตใดๆก็จะแจ้งให้ทุกท่านทราบนะคะ ผ่านช่องทางสื่อ เอส ซี บี เอส ของเรากดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ทางฝั่งตลาดหุ้นไทยและตลาดเวียดนามบ้างนะคะ เรามองว่าในเดือนกรกฎาคมมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวตามจากบรรยากาศเชิงบวกตลาดหุ้นจีนนะคะ และราคาค่ะก็ได้รับรู้ข่าวลบไประดับหนึ่งแล้วด้วย ดังนั้นส่วนนี้เรายังคงไม่เลือกปรับการลงทุนใดๆ เช่นเดียวกับกองทุนที่เหลืออื่นๆค่ะ สำหรับสัดส่วนพอร์ตแนะนำกองทุน อี ที เอฟ ก็เช่นกันนะคะ ใช้กลยุทธ์เดียวกันกับพอร์ตแนะนำกองทุนรวมเลยเราค่ะเลือกลดน้ำหนักทั้งหมดสำหรับกองทุน อี ที เอฟ พี อี เจ ที่ลงทุนในหุ้นกลุ่มเปิดเมืองและจัดสรรน้ำหนักส่วนนี้ไปอยู่ในส่วนของสภาพคล่องที่เป็นเงินสดแทน เพื่อรอจังหวะการกลับเข้าลงทุนใหม่ในระยะข้างหน้าค่ะ และทั้งหมดนี้คือรายการปรับพอร์ตประจำเดือนกรกฎาคมที่ภาพการลงทุนเริ่มกลับมาดูดีขึ้น แต่ก็ยังวางใจทั้งหมดไม่ได้นะคะ เพราะเชื่อว่าความผันผวนคงอยู่กับเราต่อไปในปี สองพันยี่สิบสอง ในส่วนที่เฟิร์สอยากฝากไว้ให้กับพวกเราทุกคนในเดือนนี้ คือเรื่องของวินัยการลงทุนค่ะ นี่แหละสำคัญที่สุดเลยนะคะ โดยเฉพาะเป้าหมายการลงทุนระยะยาวที่เราต้องยึดไว้เพื่อให้สำเร็จตามสิ่งที่เราหวังกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตาม Facebook Page และ YouTube ช่อง เอส ซี บี Securities ไว้ เพราะไม่แน่ว่าเราอาจมีการปรับเปลี่ยนพอร์ตระหว่างเดือนออกมา เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์การลงทุนค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือเรื่องของการลงทุนและการลงทุนนั้นมีความเสี่ยง ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลตอบแทนที่จะได้รับในอนาคตนะคะ กองทุนบางกองค่ะ มีการกระจุกตัวในหมวดอุตสาหกรรม ดังนั้นจึงมีความเสี่ยงที่การลงทุนนี้จะมีการกระจุกตัวอยู่ในอุตสาหกรรมสูงตามไปด้วยค่ะ หลายกองทุนนะคะ ลงทุนในต่างประเทศ มีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน หรือมีต้นทุนป้องกันความเสี่ยง ผู้ลงทุนนะคะ ควรจัดพอร์ตการลงทุนและกระจายการลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่รับได้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรายการปรับพอร์ตของเรามาอย่างใกล้ชิด First และทีมงานค่ะ ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทุกท่านท่ามกลางภาวะตลาดที่ผันผวนแบบนี้ โดยทีมงานของเราจะขอนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการลงทุนอย่างใกล้ชิด ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขและโชคดีในการลงทุนไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ